เริ่มต้นจากพระเจ้าเลนเต้เชื่อฟังขันทีชั่วทั้ง10บ้านเมืองเกิดโจรพวกผ้าเหลือง เล่าปี่กวนอูเตียวหุย สาบานเป็นพี่น้องกันร่วมมือกันปราบโจรพวกผ้าเหลือง จนได้มีความดีความชอบครองเมืองเล็กๆ จนกระทั่งพระเจ้าเลนเต้สวรรคต ตั๋งโต๊ะขุนนางหัวเมือง โดยมีลิฉุยกุยกีลิโป้เป็นนายทหารเอก เข้ายึดอำนาจในราชสำนักแล้วสับเปลี่ยนพระเจ้าเฮียนเต้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แทน แต่งตั้งตนเองเป็นผู้สำเร็จราชการ แต่ชาวบ้านสาปแช่งฮ่องหุ้นขุนนางเก่า จึงส่งสาวงาม เตี้ยวเซียนไปยุให้ลิโป้ตั๋งโต๊ะแตกคอกัน ลิโป้จึงฆ่าตั๋งโต๊ะตาย แต่ลิถุยกุยกีนายทหารเก่าของตั๋งโต๊ะก็เข้ายึดอำนาจคืนมาได้ฆ่าฮ่องหุ้นทิ้ง ลิโป้หนีไปได้ ลิฉุยกุยกีก็ทำการหยาบช้าต่อฮ่องเต้และประชาชนเหมือนเดิมทุกประการ พระเจ้าเฮียนเต้จึงขอให้โจโฉยกมาช่วย โจโฉยกมาช่วยขับไล่ลิถุยกุยกีได้สำเร็จ และพาพระเจ้าเฮียนเต้ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ฮูโต ตั้งตัวเป็นมหาอุปราช ลิโป้หนีไปอยู่กับเล่าปี่ แล้วก็เนรคุณเล่าปี่ เตียวหุยเมาจนเสียเมือง เล่าปี่หนีมาพึ่งโจโฉ โจโฉให้เล่าปี่ไปครองอี้จิ๋ว แล้วโจโฉก็ฆ่าลิโป้ได้สำเร็จ จากนั้นโจโฉก็ปราบปรามอ้วนเสี้ยว อ้วนสุดและหัวเมืองต่างๆ เหลือแต่เล่าปี่ที่หนีออกมาจากเงาของโจโฉ ไปอยู่เมืองซินเอีย และซุนกวนน้องชายของซุนเซ็กที่ครองหัวเมืองกังตัง จากนั้นโจโฉก็ยกทัพมาตีซินเอีย เล่าปี่ก็พาชาวบ้านหนีออกไปร่วมมือกับซุนกวน จึงเกิดเหตุการณ์จูล่มฝ่าทัพรับอาเต้า ลูกชายคนเดียวของเล่าปี่อันลือลั่น จากนั้นโจโฉก็ไม่ลามือบุกตีง่อก๊กของซุนกวนทางเรือในศึกผาแดง ขงเป้งกับจิวยี่ร่วมมือกันตีโจโฉแตกพ่ายไปจนแทบเอาตัวไม่รอด จากนั้นเล่าปี่ก็ได้เมืองเก้งจิ๋วมาครอง ด้วยกลของขงเป้ง จิ๋วยี่เจ็บใจกระอักเลือดตาย ก็นับได้ว่าเข้าสู่ยุคสามก๊กอย่างสมบูรณ์ดังนี้ วุยก๊กอยู่ทางตอนเหนือนำโดยโจโฉ ที่ปรึกษาคือซุนฮก เทียหยก กุยแก ขุนพลสำคัญก็คือ โจหยิน แฮหัวเอียน แฮหัวตุ้นตาเดียว เตียวเลี้ยว ซิหลง เคาทู เป็นต้น ง่อก๊กอยู่ทางภาคตะวันออกนำโดยซุนกวน ที่ปรึกษาคือ โลซก ลกซุน เตียวเจียว เตียวเอียน มีขุนพลสำคัญคือ จิวยี่ กำเล้ง ลิบอง จิวท่าย เทียเผา อุยกาย เป็นต้น จงก๊กอยู่ทางภาคตะวันตก นำโดยเล่าปี่ที่ปรึกษาคือ ขงเป้ง ลิซก ซุนเขียน มีห้าทหารเสือ กวนอู เตียวหุย จูล่ง ม้าเฉียว และแม่ทัพเฒ่าฮองตง เป็นต้น โลซกขึ้นมาแทนจิ๋วยี่ ก็ป่วยตายตามไปด้วย จากนั้นเล่าปี่ได้เสียฉวนมาครอง ขยายอำนาจใหญ่ขึ้นไปอีก โดยให้กวนอูอยู่ดูแลเมืองเกียงจิ๋ว แม่ทัพเฒ่าฮองตง ฆ่าแฮหัวเอียนตาย โจโฉจึงร่วมมือกับซุนกวน ให้ลกซุนแอบเข้าตีเอาเมืองเกงจิ๋วไว้ได้แล้วจับกวนอูไปประหาร ส่งหัวไปให้กับโจโฉ โจโฉก็ป่วยตาย โจผีลูกชายก็ขึ้นมาครองอำนาจแทน แล้วสถาปนาตัวเองเป็นฮ่องเต้แทนพระเจ้าเฮียนเต้ซะเอง ฝ่ายเล่าปี่ก็ตั้งตัวเป็นฮ่องเต้ซะบ้าง แล้วเล่าปี่ก็ยกทัพไปตีซุนกวน แก้แค้นให้กวนอู เตียวหุยเมาถูกพลทหารแอบตัดคอตาย เล่าปี่ไปแก้แค้นก็แพ้แม่ทัพลกซุน กลับมาตรอมใจตาย อาเต๋าขึ้นเป็นฮ่องเต้แทน ชื่อพระเจ้าเล่าเซียน มีขงเป้งขึ้นนำทัพไปตีวุยก๊ก ได้รบกับสุมาอี้จนขงเป้งป่วยตาย ได้เกียนอุ๋ยขึ้นมานำทัพแทน ทั้งฝ่ายวุยยกนั้นเตียวเลี้ยวมือปราบ ต่างก็ตาย จูลกของจงก๊กก็ป่วยตาย ลกซุนของง่อก๊กก็ตรอมใจตาย ฝ่ายจกก๊กเมื่อ โจผีตายก็มีโจยอนโจฮองครองราชย์ตามลำดับ สุมาอี้มีอำนาจมากขึ้นในวุยก๊ก แล้วสุมาอี้ก็ป่วยตาย มีลูกสองคนคือสุมาสูกับสุมาเจียว ไว้สืบทอดอำนาจ สุมาสูได้เปลี่ยนฮ่องเต้จากโจฮองมาเป็นโจมอ แล้วลูกน้องสุมาเจียวก็สังหารพระเจ้าโจมอตาย โจฮวนขึ้นเป็นฮ่องเต้แทน หลังจากสุมาสูผู้พี่ตายไปก่อน สุมาเจียวก็ปราบก๊กของเหล่าเซียนได้สำเร็จ เจ้าก๊กก็เลยแพ้ไปก่อน ฝ่ายซุนกวนยังไม่แพ้ก็ลาโลกไปก่อน ได้ซุนเหลียน ซุนฮิว และซุนโฮขึ้นแทนตามลำดับ เมื่อสุมาเจียวป่วยตาย สุมาเอียนลูกชายก็สืบทอดอำนาจ แล้วสุมาเอียนก็ปลดฮ่องเต้ออก ขึ้นเป็นฮ่องเต้แทน สถาปนาราชวงศ์จิน ฮ่องเต้ สุมาเอียนก็ยกทัพไปตีง่อก๊กสำเร็จ ง่อก๊กล่มสลาย